ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่สนามบอลเขาตะเกียบสเตเดียม เทศบาลนครหัวหินชมเกมการแข่งขันฟุตบอล บีวายดี ดอลฟินลีก 3 นัดประจำวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ระหว่างเจ้าบ้านเรือใบสีขาวหัวหินซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนทัพหลวงยูไนเต็ด ขอบคุณเอสซีรีส์ครับหัวหิน ขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับ AIS Play ขออนุญาตนำทุกท่านครับเข้า สู่การถ่ายทอดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก บีวายดี ดอลฟินลีก3ครับ กาจิยาม่า 24 ครับ อดุลลิขิตแสงแดง 28 ยศพัฒน์มีแก้วครับ 31 ธีรวัฒน์ คุณสม แล้วครับวันนี้ของทั้งคู่ ส่วนทางด้านทัพหลวงยูไนเต็ดครับ หลังอันดับที่5จังหวะแรกแล้วเป็นประตูเลยครับ1-0ครับทางด้านของ เจ้าบ้านหัวหินซิตี้ขึ้นนำทัพหลวงยูไนเต็ดไปก่อนครับ ได้สกอร์ไว้ครับจากผู้เล่น
หัวหินซิตี้
หมายเลข 88 ครับรัชตะประชา
ได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จากราสิงห์
ดูจังหวะ เปิดโค้งเข้าไปข้างในก็เต็มศีรษะเลยครับ
ขอไปครับ 88 ครับ
จากการเปิดริมเส้นของณัฐวุฒิ ทองชั้นครับ อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครปฐมเลยครับทัพหลวงยูไนเต็ด เปลี่ยนมาเป็นจังหวะเกมบุกก็เปิดลุยเข้ามาในกรอบจังหวะนี้มีโอกาสได้ ตอร์ปิโดบกใส่ด้วยครับ สุกรกัดกีบดูจังหวะภาพช้าสวยๆของทีมงาน AIS Play Sport อ้าวครับแย่งได้ดีด้วยครับไม่มีธงยกจังหวะจะป้ายเป็นเกมบุกอีกครั้งของเจ้าบ้านครับหัวหินซิตี้แล้วก็มินยอกโซหมุนกลับมาซ้ายตกฝืนยิงครับตัดแต้วติดเซฟครับพร้อมๆกันครับจังหวะป้ายเนี่ย ยิงจังหวะแรกของรัชตาไม่ดีก็จริงครับแต่มินยกโซครับมาเก็บจังหวะแล้วแต่งเข้าซ้ายตัวเองได้ จดจ่อแล้วครับ รวมไปถึงซ้ายของอดุลลิขิตแสงแดงเป็นอดุลลิขิตครับโอ้โหยิงจังหวะซ้ำยัดใบทีครับเอาครับยังไม่ได้ ดูจังหวะฟรีคิกครับ สัญญาณนกหวีดมาแล้ว ดาวิดหลุนมาเสาแรกก็บอลตกพื้น แล้วก็ ผู้สินครับคุณนฤทธิ์มุ่งเติมกลางเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก ของเกมรับหัวหินซิตี้ ถัดมาเป็นเกมลุก ยกจังหวะบอลข้ามศีรษะมาแล้วก็เติมเกมต่อครับรัชตาประชาสินตบจังหวะข้างในเหลือแค่จังหวะจบสุดท้ายแล้วลงโลกครับเรียบร้อยครับ เอาครับไม่มีธงด้วยสกอร์ที่2ได้ไวอีกแล้วครับเริ่มเกมในครึ่งเวลาหลังไม่ถึง2นาทีครับเป็น2-0มาดูภาพช้าครับเริ่มจากราชตาครับดูครับจังหวะเก็บบอลรอจะหาจังหวะจะยิงครับแปะกันไปแปะกันมาสุดท้ายจบที่จรนินครับ มาลูกนี้ต้องชม จังหวะแอสซิสต์ของบินยอกโซด้วยครับดูครับถลำไปแล้วด้วยครับแต่ก็ โหแตะบอลดีเหลือจังหวะจบโลกโลกครับแต่โอ้โหลูกนี้ต้องชมเลยครับผู้รักษาประตูครับ มาดูจังหวะเซตบอลสวยๆของทัพหลวงก่อนครับสีวาครับจังหวะใจตัดกลับมาให้ทางด้านสุปกรณ์ดึงจังหวะหลบแล้วครับดูครับสไลด์ผ่านหน้า2คนเนี่ย เปิด ล่องนำชัยให้กับทางด้านของหัวซิตี้ครับชบาบดีมาได้กรโอ้โห โอ้แล้วไม่มีธงด้วยครับ แล้วก็เป็น เพลย์สุดท้ายเลยครับ สนามกีฬาเทศบาลเมืองหัวหินครับเขาตะเกียบสเตเดียมคุณนฤทธิ์มุ่งเติมกลางเป่านกหวีด จบการแข่งขันครับคู่นี้เจ้าบ้านหัวหินซิตี้ เปิดบ้านเอาชนะทัพหลวงยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์2-0ครับ
ของเราในวันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหชื่นชมครับทุกคนนี่สู้เต็มที่นะครับ